นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องของขวัญของพ่อเลี้ยงหื่น ตอนที่ 25 ลูกพี่ลูกน้อง ตั้งวงกันทันทีเพื่อต้อนรับการกลับมาของพีรดลทั้งวิโรจน์และเพื่อนของทั้งภูบดินทร์และพีรดลมารวมตัวกันที่ระเบียงของบ้าน มีขวัญฤดี คอยกำกับดูแลไม่ให้กับแกล้มกับเครื่องดื่มหรือน้ำแข็งหมดง่ายๆ คืนนี้อาจมีเพื่อนๆของเขามานอนค้างที่บ้านนี้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้กระถินเป็นคนบอกเธอเอง เพราะจะอันตรายมากหากจะขับรถกลับในสภาพเมามาย ทำให้สาวใช้ต้องเตรียมห้องที่มีเอาไว้ให้แขกและที่นอนเสริมเผื่อห้องไม่พอ เสียงหัวเราะเฮฮาดังขึ้น โดยเฉพาะวิโรจน์ที่อกหักก็เพราะเพิ่งรู้ว่าตอนนี้ขวัญฤดีถูกเพื่อนรักตัดหน้าเค้กเอาขวัญฤดีไปจดทะเบียนสมรสเป็นแม่เลี้ยงขวัญไปเสียแล้ว แต่แม้จะร้องร่ำคร่ำครวญมากแค่ไหน คนอย่างเขาก็ไม่คิดเกินเลยกับเมียของเพื่อน โชคดีที่วิสาขาไม่ได้มาที่นี่ด้วย ไม่อย่างนั้นน้องสาวของเขาคงจะโกรธจัดและเอาแต่ร่ำร้องจะขอกลับอย่างเดียว เพราะน้องสาวของเขาหลงรักภูบดินทร์มานานเหลือเกิน แต่พ่อเลี้ยงหนุ่มก็คิดกับวิสาขาแค่น้อง ไม่เคยเกินเลยไปมากกว่านั้น คืนนั้นทุกคนต่างเมามาย และแต่5 ทุ่มก็เลิกรา เพราะมีงานเช้ากันทุกคน บางคนก็นอนกันในถุงนอนที่ระเบียงนั่นแหละ บางคนก็นอนที่ห้องพักแขก กระถินไปนอนแล้วตั้งแต่3 ทุ่ม ขวัญฤดีจึงอยู่จัดเก็บข้าวของกับเด็กรับใช้อีก2 คน ไม่นานเธอก็กลับเข้าห้องนอนของตัวเองทว่าหญิงสาวเอียงคอมองโคมไฟหัวเตียงที่ตอนนี้มันถูกเปิดทิ้งไว้ทั้งที่เธอไม่ได้เปิดเอาไว้เสียหน่อย พอจะเดินเข้าไปดูก็ยังกล้ากลัวกลัว เพราะกลัวว่าเพื่อนของเจ้าของบ้านคนใดคนหนึ่งอาจเข้ามานอนผิดห้อง ว้าย อุ๊บ หญิงสาวร้องอย่างตกใจก่อนที่ปากนุ่มจะถูกปิดเพราะมือใหญ่ของใครบางคน ผมเองของขวัญจ๋า เสียงของเขาทำให้เธอเผลอถอนใจ โธ่คุณภู ขวัญตกใจหมด ทำไมไม่กลับไปนอนที่ห้องล่ะคะ เขาหันไปล็อกห้องของเธอก่อนจะอุ้มร่างอ่อนแอนไปวางที่เตียงนุ่มๆ กลิ่นหอมๆของภรรยาสุดที่รัก ไอ้โรจน์มานอนกับไอ้เสกน่ะสิ เขาหมายถึงวิโรจน์กับเสกสรรเพื่อนของเขาที่เมาจนขับรถกลับบ้านไม่ไหว สาวสวยยกแขนกอดรอบลำคอแกร่ง สบตากับเขาที่ปรือเยิ้มด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ เขากระซิบข้างหู เราถึงไหนกันแล้วจ๊ะ ขวัญฤดีหลบตาทันที ก่อนที่แก้มจะเป็นสีแดงจัดเพราะฤทธิ์พิศวาสที่เขามอบให้เธอเมื่อช่วงสาย และเธอยังจดจำมันได้ดี ก็ลิ้นของเขาช่างทรมานเธอเหลือเกิน แต่เธอก็ได้พบกับความสุขที่เธอไม่เคยได้รับ เขายิ้มอย่างชอบอกชอบใจ ขวัญว่าคุณน่าจะอาบน้ำก่อน ขวัญก็อยากอาบด้วยเหมือนกัน เธอไม่อยากจะห้ามปราม แต่เธอเองก็ไม่มั่นใจเพราะเธอเองทำงานมาตลอดทั้งวัน มาถึงตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืน เขาทำท่าไม่พอใจ แต่ก็ยอมตามใจเมียสุดที่รัก เพราะฉะนั้นร่างอรชรถึงได้ถูกอุ้มขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อวางลงที่ห้องน้ำ เขาอยากอาบน้ำพร้อมกับเธอ แต่เพราะเธออายเกินไป ก็เลยต้องหักห้ามใจ เพื่อรอคอย ก็เขาเธอคอยเธอมาได้ตั้งหลายเดือน จะรออีกสัก10 หรือ 20 นาทีจะเป็นไรไป ขณะที่ขวัญฤดีอาบน้ำ เขาก็วิ่งผ่านน้ำที่ห้องของเขา รวบเอาผ้าขนหนูและชุดสำหรับพรุ่งนี้เช้าออกมาชนิดติดเทอร์โบ ไม่นานเขาก็มาแอ้งแม้งรออยู่บนเตียงนุ่ม อดใจรอเมียรักที่กำลังขัดสีฉวีวรรณเพื่อเขา ขวัญฤดีใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำออกมาก็พบกับร่างใหญ่กำยำที่นอนรอเธออยู่อย่างเหมือนจะใจเย็น เธออิดออดอีกนิดหน่อย ตอนที่เขาจ้องเธออย่างหื่นหิว ท่าทางเขาเตรียมขย้ำเธออย่างเต็มที่ เชื่อเถอะ ถ้าเขาไม่ได้เธอคืนนี้ เธอจะต้องถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆแน่ๆ ของขวัญจ๋าออกมาสักทีสิจ๊ะ หรืออยากให้ผมอุ้ม เธอทำปากยื่นนิดๆก่อนจะค่อยๆขยับเท้าเข้ามาใกล้เขา แม้จะติดใจในรสรักแต่ก็ยังหวาดหวั่นอยู่ลึกๆ ตามประสาคนไม่เจนเชิง เขาขบกรามจนขึ้นสัน และดึงข้อมือเล็กเข้ามาใกล้ เพื่อมองชุดลูกไม้ที่เขาซื้อให้เธอเมื่อครั้งก่อน มันดูไม่ขัดตาไม่ขัดใจ และมันโคตร จะอวดโฉมงดงาม อกอวบ เอวเอส สะโพกบึ้ม ไม่รู้ว่าสวยขนาดนี้ รอดปากเหยี่ยวปากกามาถึงเขาได้อย่างไร เขาจัดท่าทางให้เธอเพื่อนั่งลงบนต้นขาแข็งแกร่ง ก่อนที่เขาจะเป็นฝ่ายขยับตัวขึ้นเหนือร่างอันเซ็กซี่ ของขวัญจ๋าคุณสวยที่สุด เธอเขินแต่ยังสบตาเขา จริงเหรอคะ ไม่ใช่ว่าพูดเอาใจขวัญนะ เธอโอดครวญ โธ่ ผมจะโกหกคุณทำไมกัน เธอทำท่าแสนงอน ก็เพราะตอนนี้คุณอยากได้ขวัญ ไม่รู้ว่าพอหมดโปรแล้วคุณอยากจะชมขวัญหรืออยากไล่ขวัญให้ไปไกลๆ เขายิ้มอย่างที่เธออยากเห็น ไม่รู้สิ สงสัยต้องคอยเวลานั้น เธอทำหน้ามูทู่ ผู้ชายก็อย่างเงี้ย หรือที่คุณจอมพูดมันคือความจริง เธอก็เงาก็งอด ขวัญพูดเรื่องจอมทำไม ผม ทำใจรักผู้หญิงมากชายไม่ลง ก็เพราะ คราวนี้เขาไม่ฟังอีกต่อไป รีบปิดปากคนช่างพูดด้วยปากของเขาทันที และแล้วคืนนี้ความฝันของพ่อเลี้ยงหื่นก็กลายเป็นความจริงเสียที คนหื่นท่าทางจะหิวโซจัด ก็จัดบทพิศวาสชนิดที่ทำให้แม่เลี้ยงสาวครางครวญ ได้อย่างไม่หยุดหย่อน เธอไปถึงสวรรค์วิมานด้วยความช่ำชองของเขา ก่อนที่เขาจะปล่อยให้ตัวตนของเขาเข้าครอบครองเธออย่างชอบธรรม เสียงครวญและความเจ็บปวดถูกปิดเอาไว้ด้วยปากอันอุ่นชื้น และเสียงพร่ำคำว่ารัก ขวัญฤดีน้ำตาหยดแหมะ เมื่อเธอยอมยกความบริสุทธิ์ให้กับเขาอย่างเต็มรัก ขวัญจ๋า รักผมหรือเปล่า เขาถามหลังจากที่เขาอึดอัดจนแทบขยับไม่ได้ มาถามอะไรตอนนี้เล่า เธอบิดตัวไปมาเพื่อคลายความอึดอัดและความเจ็บ ต้องถามตอนนี้แหละจ้ะ เขาจงใจทำให้เธอทรมานหนักขึ้น ตอบสิจ๊ะ รัก รักค่ะ ขวัญรักคุณ เด็กดี จบคำพูดขวัญฤดีก็แทบตายกับบทพิศวาสจากสามีที่พร้อมจะพาเธอไปพบฝันอันแสนสุข ทั้งคู่ต่างรุ่มร้อน ทั้งที่ ห้องก็เปิดแอร์อย่างเย็นฉ่ำ ค่ำคืนอันแสนสุขพาให้คู่สามีภรรยาคืนแรก นำพาความรักเผื่อแผ่ไปถึงบรรดาเพื่อนๆ ที่ดันตื่นมาฟังชนิดขำก๊าก คู่รักกินตับไม่เก็บเสียง ทำเอาคนแฮงหายแฮงเป็นปลิดทิ้ง และแล้วเช้าวันต่อมา ทุกคนต่างก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เพราะเพิ่งจะรู้ว่าไอ้พ่อเลี้ยงสุดหื่น เพิ่งจะได้เปิดบริสุทธิ์เมียเป็นครั้งแรก ทั้งที่จดทะเบียนสมรสมานาน และเรื่องราวนั้นก็ถูกเล่าขานในวงเพื่อนมาจนถึงลูกๆหลานๆของเขาเติบโต จบแล้วนะคะ ของขวัญของพ่อเลี้ยงหื่น ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ไปที่ Facebook ให้ตาบ้างก็ได้นะคะ ตาจะได้มีรายได้เสริมเนาะ แล้วก็เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตานะคะ เนาะในนั้นมีนิยายให้ฟังฟรีเลยค่ะ ทุกเรื่องนะไม่ต้องสมัคร แต่แต่งเองนะคะ เขียนเอง พากย์เอง ไม่มีแอดมินนะคะ ตาทำเองทั้งหมดเนาะ เขียนนี่คือเขียนจริงๆนะคะ ไม่ได้ทำเป็นหนังสือเนาะ เพราะว่าตาไม่เก่งถึงขนาดนั้นนะคะ ก็แค่เขียนพอให้รู้ พอให้เข้าใจนะ เป็นเชิงอธิบาย ก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ